สวัสดีค่ะ พันธุ์สะใภ้ตุรกีค่ะ ออกจากบ้านมาเมื่อนี้ก็มาเจอชาวบ้านนะคะข้างๆบ้านนี่แหละค่ะ เพิ่นก็เตรียมตัวไปขอสาวนะคะอยู่ตุรกีเวลาเพิ่นไปขอสาวเพิ่นก็เฮ็ดคล้ายๆบ้านเฮานะคะ พี่น้องมีการพูดคุยตกลงกันก่อนสิแต่งงานนะคะ แล้วก็ไปขอกันนะคะย่างมาแป๊บนึงก็มาเจอต้นออปปิกัสนะคะ พี่น้องลูกดกเต็มต้นเลยค่ะ ชื่อออปปิกัสนะคะ ภาษาตุรกีเขาเอิ้นไคซือนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าของออปปิกัสนำนะคะ พี่น้องตาม market ตามพลาซ่าก็สิมีออปปิกัสวางขายเต็มเลยนะคะออปปิกัสนี่ก็เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งเลยนะคะ ที่คนตุรกีนิยมปลูกตามบ้านนะคะสำหรับต้นออปปิกัสนะคะก็สิมีต้นขนาดประมาณนี้แล้วก็ขนาดใหญ่ๆก็มีนะคะ พี่น้อง อยู่บ้านแม่ย่านะคะก็มีต้นออปปิกัสอยู่หน้าบ้านต้นใหญ่ๆนะคะ ที่เฮาพากันเก็บทุกปีนะคะ ปีนี้พากันไปเบิ่งแล้วกับพ่อน้องอีซ่านะคะบ่ค่อยออกผลดีปานใดนะคะ มีแมลงกินหลายค่ะพี่น้องย่างมาแป๊บนึงน้องอีซ่าก็มาเจอเด็กน้อยเล่นจักรยานอยู่นะคะ ตามประสาเด็กน้อยอยากมีหมู่ค่ะแล่นเข้าไปทักทายไปคุยนำเขาคือเก่าค่ะน้องอีซ่าก็คุยภาษาอังกฤษนะคะ Hey, what are you doing นะคะ What your name นะคะเพิ่นก็ทักทายเขานะคะเด็กน้อยก็หันมาถามพันนะคะ ว่าน้องอีซ่าเว้าภาษาอิหยังนะคะ เขาฟังบ่รู้เรื่องนะคะเด็กน้อยอยู่ตุรกีนะคะ ส่วนมากถ้าบ่ได้เข้าโรงเรียนพิเศษนะคะ หรือว่าโรงเรียนเอกชนน่ะส่วนมากก็สิเว้าภาษาอังกฤษบ่ได้นะคะ เพราะว่าเขาบ่มีสอนเลยนะคะ อยู่ฮาดิมคอยนะคะ พี่น้อง ถ้าเกิดเบื่อๆอยู่บ้านนะคะ เวลาย่างออกมานะคะ ก็รู้สึก relax นะคะ พี่น้อง รู้สึกผ่อนคลายนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศบรรยากาศอยู่นี่นะคะ เงียบสงบนะคะ พี่น้อง น้องอีสาแล่นมาหาดอกไม้นะคะ พี่น้อง เห็นดอกไม้อยู่ลิบๆนะคะ ดอกไม้สีขาว อันนี้เป็นดอกหญ้านะคะ พี่น้อง อันดอกไม้แบบนี้ก็ออกมาเป็นสีขาวสีเหลืองนะคะ มีหลายค่ะพี่น้องช่วงนี้นะคะ น้องอีสาก็ให้แม่เด็ดดอกไม้ให้นะคะ เพิ่นบอกว่าหอมบ่นะคะ เพิ่นอยากลองดมเบิ่งนะคะ นี่ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของน้องอีซ่านะคะ พี่น้อง หาได้จากธรรมชาติแถวๆบ้านนี่แหละค่ะ ช่วงก่อนที่สิเข้าโรงเรียนนี่แม่ก็ต้องพยายามพาน้องอีซ่าออกบ้านดูๆนะคะ เพราะว่าน้องเบื่อนะคะ เพราะว่าบ่มีหมู่นะคะ ถ้าไปโรงเรียนแล้วก็คือสิเซาเบื่อล่ะค่ะ แต่ว่าแม่ก็ต้องได้ไปคอยเฝ้าเบิ่งนะคะพี่น้อง เพราะว่าน้องอีซ่าก็เว้าภาษาตุรกีบ่ทันได้นะคะ พี่น้อง บางอย่างบางเรื่องอาจสิบ่เข้าใจกับหมู่กับคุณครูนะคะเนาะ แม่ก็ต้องไปคอยแบบว่าช่วยเหลือช่วงแรกๆเนาะค่ะ มื้อนี้พันก็สิพาน้องอีซ่าย่างไปร้านอาหารซาติมของเฮานะคะ ตรงเซ็นเตอร์นะคะ ร้านอาหารน้อยๆที่ไปนั่งชมวิวสวยๆนะคะ พี่น้อง ไปนั่งเล่นพักผ่อน relax ค่ะย่างมาก็แวะเล่นนั่นเล่นนี่ไปก็ประมาณเกือบๆ10ถึง20 นาทีนะคะ กว่าสิฮอดนะคะ พี่น้องย่างเล่นย่างหัวไปนะคะ กับน้องอีซ่าค่ะ ตรงที่ร้านอาหารตั้งอยู่นะคะ พี่น้องเป็นจุดศูนย์กลางของฮาดิมคอยนะคะ หรือเอิ้นว่าเซ็นเตอร์นะคะย่างมาถึงร้านอาหารแล้วนะคะน้องอีซ่าก็ นี่แหละค่ะ ชมเค้กอยู่หน้าร้านนะคะ บอกว่าอยากกินเค้กนั่นอยากกินเค้กนี่นะคะ แม่ก็ปล่อยให้เพิ่นชมเพิ่นเลือกไปนะคะ แต่ว่าบ่ได้ซื้อดอกค่ะเค้กนะคะ เคยกินแล้วมันบ่แซ่บค่ะพี่น้องบ่มักนะคะ ขึ้นมาชั้น2ของร้านอาหารนะคะ พันก็เอาเมนูมาให้น้องอีซ่าเลือกอาหารนะคะ อยากให้เพิ่นสั่งแนวอื่นเพิ่นก็บ่สั่งนะคะ พี่น้องเพิ่นก็สิสั่งแต่เคบับของเพิ่น เคบับเฟรนช์ฟรายฮอทดอกของเพิ่นนะคะ พี่น้องก็ตามใจคนกินนะคะ พันก็สั่งให้น้องอีซ่านะคะ มีเคบับ มีฮอทดอกเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็น้ำแตงโมนะคะ พี่น้อง ระหว่างที่รออาหารนะคะ พันก็สิตอบคอมเมนต์ของบางคนเพิ่นถามมานะคะว่าได้สอนลูกเว้าไทยบ่นะคะ พันก็สิบอกว่าพันสอนลูกเว้าไทยอยู่นะคะ แต่ด้วยความที่ว่าน้องอีซ่าก็เพิ่ง3ขวบนะคะเนาะ แล้วภาษาก็หลายภาษานะคะ มีอังกฤษนะคะ ภาษาหลักที่พ่อแม่คุยกันในบ้านนะคะ แล้วก็ภาษาตุรกีนะคะ แล้วก็ภาษาไทยนะคะ ก็คือพ่อแม่ก็ต่างคนต่างสอนนะคะพี่น้องน่าสิค่อยๆซึมซับ
น้องอีซ่า
ค่อยๆเว้าได้นะคะ พี่น้อง ก็คือว่าแล้วเนาะจ้ะมันหลายภาษาเนาะค่ะเนาะต้องให้น้องค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ อาหารของน้องอีซ่ามาถึงแล้วค่ะ เคบับไก่นะคะฮอทดอกเฟรนช์ฟรายนะคะ เพิ่นก็ขอซอสนะคะน้องอีซ่าขอซอสแม่ก็บีบลงให้นะคะ ซอสกับมายองเนสนะคะ พี่น้องร้านอาหารนี่พันกับมาน้องมาอาทิตย์ละเทื่อนะคะ
มา
หรือว่า2เทื่อนะคะก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าอาหารก็ราคาบ่แพงนะคะ พี่น้องบางเทื่อก็มากินนิดๆหน่อยๆนะคะ มานั่งเล่นนะคะ พี่น้องอาหารที่สั่งมามื้อนี้ก็อย่างละ60-70 TL นะคะ พี่น้องก็รวมๆแล้วมื้อนี้ก็200 TL นะคะ200 TL นะคะ เพราะว่ามีกาแฟนำค่ะพี่น้องพันสั่งกาแฟมากินนำค่ะก็ถือว่าพาน้องมานั่งเล่นนะคะ มารีแลกซ์นะคะ มาชมวิว มาเจอผู้คนนะคะ พี่น้องอาหารก็สิเมนูบ่ค่อยมีหยังหลายนะคะร้านนี้นะคะ ส่วนมากเลยก็สิเป็นเคบับแล้วก็อาหารเช้านะคะ พวกอาหารจานเดียวนะคะเพิ่นเฮ็ดขายง่ายๆนะคะ แล้วก็มีพวกน้ำผลไม้ต่างๆนะคะ พี่น้องร้านอาหารพันก็ต้องเอาโทรศัพท์มาล่อน้องอีซ่าให้นั่งอยู่ซื่อๆนะคะ
มา
พี่น้องมื้อนี้คนหลายนะคะปล่อยให้แล่นเล่นบ่ได้นะคะ พันก็พกโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมานำนะคะ พี่น้องมาเปิดการ์ตูนให้เพิ่นเบิ่งค่ะ ระหว่างที่รออาหารพันก็สิมาเว้าเรื่องของตุรกีให้ฟังนะคะ พี่น้องประเทศตุรกีนะคะ
ประเทศ
ถ้าบินจากไทยมาก็สิประมาณ9ถึง10ชั่วโมงนะคะ พี่น้องถ้าบินตรงนะคะ แต่ว่าถ้าต่อเครื่องก็10กว่าชั่วโมงก็แล้วแต่เฮาเลือกจองสายการบินใดนะคะ พี่น้อง
สำหรับ
สนามบินของตุรกีก็มี2สนามบินนะคะ ตอนนี้ก็สิมีฝั่งเอเชียก็สิมีสนามบินซาบิฮานะคะซาบิฮาแอร์พอร์ตนะคะ เป็นสนามบินน้อยๆนะคะ ขนาดเล็กนะคะ อีกสนามบินหนึ่งก็สิเป็นสนามบินอิสตันบูลนะคะ สนามบินอิสตันบูลเนี่ยก็อยู่ฝั่งทางยุโรปนะคะ ห่างจากแถวบ้านพันไปประมาณ15นาทีนะคะ พี่น้อง หลายๆ คนที่อยู่ทางยุโรปนะคะ เวลาเดินทางก็อาจสิได้มาพักเครื่องอยู่อิสตันบูลก็มีนะคะ พี่น้อง เพราะว่าตุรกีก็เป็นศูนย์กลางระหว่างยุโรปกับเอเชียนะคะ ส่วนมากสายการบินก็สิมาพักเครื่องอยู่นี่นะคะ พี่น้องก็พอดีว่ามีคนถามพันมานะคะ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เนาะค่ะเนาะพันก็เลยมาเว้าสู่กันฟังนะคะ อีกรอบนึงค่ะ เห็นหน้าน้องอีซ่าบ่ค่ะเพิ่นก็มีความสุขแฮงนะคะ พี่น้องได้กินอาหารอร่อยๆที่เพิ่นมักนะคะ นั่งกินอาหารไปแล้วเพิ่นก็เบิ่งโทรศัพท์เบิ่งการ์ตูนไปนำนะคะ พี่น้องมีความสุขแฮงค่ะน้ำแตงโมก็น่ากินน่ากินนะคะ พี่น้องแก้วยาวๆนะคะน้องอีซ่ามักหลายค่ะ ส่วนพันนะคะขาดบ่ได้นะคะ ก็คือกาแฟดำนะคะ พี่น้องกาแฟน้ำตาล อเมริกาโน่นะคะพี่น้อง วันนี้ก็พาน้องอีซ่ามานั่งเล่นนะคะ มารีแลกซ์ค่ะ มาชมวิวนะคะ แล้วก็สิพาเพิ่นออกไปย่างเล่นต่อนะคะพี่น้อง ตอนแรกก็ว่าสิพาน้องมาย่างพักอยู่ตรงนี้ตรงมัสยิดนะคะ แต่ว่าเพิ่นล้อมรั้วไว้นะคะพี่น้อง คือว่าเพิ่นปรับปรุงยังบ่ทันแล้วนะคะ พันกับน้องอีซ่าก็เลยสิพากันย่างไปทางเซ็นเตอร์นะคะ ย่างไปเล่นทางอื่นนะคะพี่น้อง ก็เอาบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ ทางตุรกีเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยแหละค่ะ แถวบ้านนะคะ ก็เป็นบรรยากาศแบบเรียบง่าย แบบเงียบสงบแบบนี้นะคะพี่น้อง มื้อๆหนึ่งก็บ่มีหยังหลายนะคะ ผู้คนก็อยู่แบบสบายๆนะคะพี่น้อง สังเกตเบิ่งนะคะ ก็สิเป็นแบบสโลว์ไลฟ์นะคะพี่น้อง <laughs> ชีวิตแบบว่าแบบช้าๆนะคะพี่น้อง บ่วุ่นวายนะคะ ครอบครัวของพ่อน้องอีซ่าอยู่ฮาดิมคอยนี่มาประมาณ 20 ถึง 25 ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่พ่อแม่เพิ่นมาซื้อที่ดินแล้วก็มาปลูกบ้านอยู่นี่ ตั้งแต่บ่ทันมีโรงงานนะคะพี่น้อง แต่ว่าบ้านเกิดดั้งเดิมของพ่อแม่เพิ่นก็มาจากจังหวัดคอนยานะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้กันค่ะ